อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน โอเค วันนี้เราจะทำวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่สองหน้าที่สิบแปดอ่า listen and color ก็คือให้นักเรียนฟัง นักเรียนต้องฟังคุณครูพูดก่อน และหลังจากนั้นให้นักเรียนดูภาพ แล้วระบายสี โอเค อย่างเช่นคำแรกคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ kitchen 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 เกี่ยวกับอะไร kitchen อ่าอะไรควรอยู่ในห้องอาหารมี A B C อ่านักเรียนว่า A นั่นคือ microwave อ่าหรือสอง banana กล้วย หรือสามเป็นตู้ เป็นโต๊ะอ่าอ่านักเรียนระบายสีเลยค่ะ เลือกเลยหนึ่งตัวอ้าวข้อต่อไป ข้อที่สองเสร็จยังคะ ข้อที่สอง bathroom อ่า ห้องอะไรนะคะ อ่า ห้องอาบน้ำ A เป็นเก้าอี้ อ่า เป็นรูปเก้าอี้ B เป็นรูปอ่างอาบน้ำอ่างคุชชี่เลย อ้าว ต่อไป C เป็นรูปดินสอ นักเรียนคิดว่าอะไรควรอยู่ในห้องอาบน้ำให้นักเรียนระบายสีได้เลยค่ะ อ้าว ต่อไป ข้อที่สาม dinner room ห้องอะไรคะ dinner อ่า ห้องรับประทานอาหารหรือห้องไว้ทานข้าว ตรงนั้นนักเรียนควรว่าห้องรับประทานอาหารควรมีอะไร อ่า A เป็นโต๊ะ B เป็นแฮมเบอร์เกอร์ C เป็นสมุดหรือหนังสือ อ่า ให้นักเรียนระบายสีได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ bedroom ห้องอะไรคะ ห้องอะไรนะ อ่า ห้องนอน ห้องนอนควรมีอะไร A ที วี B เตียงนอน C เป็น อ่า โน้ตบุ๊ก เอาอันที่จำเป็นก่อนนะ รู้ว่าบางคนนะคะ ห้องนอนบางคนมีทีวีอยู่ด้วย แต่เอาที่จำเป็นก่อนอันดับแรกเลย อ่า ก็ต้องเป็นอะไร อ้าว ต่อไป ข้อที่ห้า living room อะไร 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 ห้องอะไร ห้องแมว ห้องอะไร living room ห้องอะไร ห้องอะไรนะ อ้าว ห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น ควรมีอะไร A เป็นแมว B เป็นหมา C เป็นปลา นักเรียนคิดว่าถ้าห้องรับแขกมีหมาหรือมีแมวอยู่จะเกิดอะไรขึ้น อ่าเอาลองคิดพิจารณาดูนะคะ ทั้งหมดมีกี่ข้อ ห้าข้อระบายสีให้ ให้อะไร ให้สวยงามด้วยแล้วก็ถูกต้องด้วย โอเคค่ะ หน้าที่ สิบแปด นะคะ นักเรียนทำได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ